สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับเป็นไฮบริดเครื่องนึงนะครับ พอดีว่าซ่อมเพิ่งเสร็จนะครับกำลังจะทดสอบเครื่องนะครับ เครื่องนี้นะครับผ่านการซ่อมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรามาดูจุด peak กันนะครับ เมื่อกี้ผมกำลังจะทดสอบนะครับ ปรากฏว่านะครับหน้าจอเครื่องนะโชว์ output แรงดันออก 220 นะแต่วัดด้วย scope นะครับนี่วัดด้วย scope มันออกมาแค่100กว่าโวลต์นะครับ เมื่อทดสอบจ่ายโหลดไฟหายนะครับ ไฟที่จอ scope หาย แต่หน้าจอ Inverter ยังโชว์เหมือนเดิมนะครับ ไฟตรงนี้หายหมดเลยนะครับ ตอนแรกโชว์100กว่าโวลต์ก็ผิดปกติแล้ว ทีนี้พอเปิดโหลดเข้าปุ๊บแค่100วัตต์ไฟหายเกลี้ยงเหลือ0โวลต์นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูจุด peak กันนะครับ ความผิดปกตินะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฝีมือท่านไหนนะครับสองเส้นนี้นะครับมาจากแจ็ค output ด้านหลังนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับเป็น AC input นะตรง terminal ตรงนี้นะครับ เป็นแจ็ค AC input นะ ตรงนี้มาจาก output แต่เรามาดู terminal ตรงนี้กันนะครับ AC output นะครับไล่ไปสายแรกนะครับ สายL นะครับ L ไปฝั่งนู้นถูกต้องนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่ง N นะครับ N ไปไหนนะครับ N มานี่มา AC input นะครับ เป็นไงล่ะนะครับ ตรงนี้นะครับ AC นะครับ out นะครับก็คือขาออกนะเส้นหนึ่งนะครับวิ่งไปขาออกถูกต้องอีกเส้นหนึ่งนะครับ วิ่งไปขาเข้านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ อาจจะเป็นลูกค้าถอดทดสอบซ่อมเองนะครับ ตอนต่อกลับก็อาจจะต่อผิดสายนะครับนี่ทีนี้ AC input N นะครับ ดันเอาสาย output มาต่อ ถ้าเกิดว่าเอาไปต่อ AC งานเข้านะครับแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตเกิดต่อ AC เข้าร่วมนะครับ ระเบิดตุมตาม อาการหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ปรากฏว่านะโชคดีที่เห็นความผิดปกติซะก่อนนะครับ เอา in ไป out นะครับ เอา out มา in นะครับ ก็ อีกแล้วนะครับ เจออะไรแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ช่างแล็กโอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ยังไงก็นะใครจะซ่อมเครื่องถอดสายไหนก็ต่อกลับที่เดิมนะครับ ถ้าจำไม่ได้นะครับ ให้ถ่ายรูปไว้หรือ mark สีไว้นะครับ จะได้ไม่ต่อผิดต่อถูกนะครับ